สวัสดีครับมีข่าวดีมาฝากแฟนขับน้องดิซ่าอีกเช่นเคยตั้งแต่ประกาศค่ายเอลราวออกมา ที่สร้างงานชุบจริงๆครับกระแสะตอบรับแรงมากไม่ทันรายงานแรกก็มาเลยในฐานะนักแสดงซีรีส์อย่างเรื่อง The White Lotus ได้พื้นที่สื่อไปเต็มๆครับทั้งทวิตเตอร์ไอจีเฟสบุ๊คฉ่ำๆ t ิกต็อกด้วยถือเป็นข่าวดีของซีอสุดหล่อลิซ่าคนนี้ไม่จําเป็นต้องมากความนะครับมีอะไรทําเลยให้เห็นจะจะประกาศว่าคัมมิ่งซูนวันต่อมามาเลยครับซูนจริงๆกับบทบาทใหม่ The White Lotus ว่ากันด้วยเรื่องของการไปพักร้อนรีสอร์ทสุดหรู เดอะไวโอลูตัสมา2ซีซั่นแล้วนะครับถ่ายทําที่ฮาวายกับอิตาลีในสองซีซั่นแรกซีซั่นที่3ถ่ายทําประเทศไทยบ้านเกิดของน้องลิซ่านั่นเองส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับซีซั่นสก็เป็นเรื่องของจิตวิญญาณตะวันออกใครที่ห่วงเรื่องฉากเริ่มซีทั้งหลายก็ไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีทั้งสิน้นถามว่าฝีมือการแสดงของลิซ่าเป็นยังไงมีคนนาคลิปไวเด็กตอนที่น้องลิซ่ายังเล็กๆอยู่มาให้ดูครับท่านผู้ชมว่าฝีมือการแสดงของน้องนั้นไม่ธรรมดาลองไปดูกันสักนิดครับ หิวค่ะค่าชมคอนเสิร์ตแล้วแต่จะศรัทธาค่ะนี่ตัวครับเด็กน้อยสวัสดีค ok ่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะฮัลโลฮลล ก็น่ารักน่าเอ็นดูเลยทีเดียวนะฮะมาต่อกันในส่วนของนักแสดงคนไทยที่แสดงในซีรีส์เรื่องนี้บ้างก็จะมีคุณดอมเหตากูลคุณเล็กพัฒนวดีเจ้าของโรงรละครพัฒนวดีนั่นเองครับ และคนไทยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือลิซ่า l a c k ก i n งของพวกเราส่วนดาราดังก็มีอีกมากมายครับข้างนะครับคนหนึ่งที่น่าจับตามองและน่าสนใจสุสดๆก็คือแพทริกชวาสเนเกอร์ลูกชายของอโนชวารสเนเกอร์นั่นเองคนเหล็กของพวกเรานะครับผลงานที่แสดงโดดเด่นอย่าง Midnight Sun หลบตะวันฉันรักเธอ g จนวี v, ซีรีภาคแยกของ The Boys เรียกได้ว่ามันจะมีอะไรดีกว่านี้ครับคนดังเจอคนดังด้วยกันนะฮะระดับฮอลลีวูดซะด้วยชัว่ว่าแบบนี้แล้วซีรีส์ไวโอลตัสภาค1และ <Let ting S> 2เรตติ้งพุ่งกระฉูดแน่นอนครับได้พลังของลิลลี่เข้าไปดูซ้ำแบบนี้สมัคร SBO Go กกันก่อนเลยอีกหนึ่งกระแสที่เรียกได้ว่ารีทวิตกันไม่หวัน่นไม่ไหวเลยทีเดียวก็คือคนเอามาลงข่าวเยอะมากอ่านคอมเมนต์กันสนุกเลยอย่างที่เห็นนะฮะข่าวเต็มหน้ากระดาษไปหมดทั้งไทยจีนเกาหลีอังกฤษ ไม่รู้จะอ่านอันไหนก่อนดีเลยครับถึงแม้เนื้อข่าวจะซ้ำกันแต่ก็อ่านได้อ่านอีกนะฮะอ่านแล้วมีความสุขแถมท้ายด้วยข่าวจากฟิลิปปินส์เกี่ยวกับการเปิดค่ายเอลราของน้องลิซ่าต้องเรียกว่าคนฟิลิปปินส์ื่องของเธอจริงๆครับ Sa อินสตาแกรมชื่นเ n ร์ข K-pop idol ang black and white photo at pangalan ng label n i y a n g loud อย n าง K Lisa ang loud ของ m a g s i s ื่อ i n g platform para ipakita ang vision niya sa music at entertainment. Siya ang ikalawang Blackpink member na nag-launch ng sariling label, kasunod ni Blackpink member Jennie. Did you get it? One more time? She keep messing up. Sorry. You...